รถครอบครัวนะคะ SUV แบบนี้ก็จะไปได้ความแบบว่ารถอรรถประโยชน์เนาะสะดวกในเรื่องของการใช้งานความกว้างขวางและฟีเจอร์ที่ซึ่งคันนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นแค่ล้านต้นๆเท่านั้นค่ะ มีให้เลือกหลายรุ่นมาก ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเซียนต้านะคะ นี่สวยมากเลยราคาเริ่มต้นแค่ 500,000 เท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับรีวิวฉบับพิเศษนะคะ ที่จะมาเช็คสต็อกเจาะลึกนะคะ ว่าตอนนี้นะมีรุ่นไหนที่น่าสนใจนะคะ มีคันไหนนะคะที่ราคาน่าโดนบ้างนะคะ ด้านหลังของเราเลยนะคะกับ AT นะคะ มากกว่า 300 คันเลยนะคะสำหรับรถสวยเกรด A ที่เอามาฝากในวันนี้ค่ะและสำหรับโซนแรกนะคะ รถ premium car ค่ะ มาดูซิว่าตอนนี้นะคะ มีสต็อกคันไหนอยู่บ้างนะคะสำหรับคันแรกเลยคือ GLE นะคะ GLE 500e ตัว Plug-in Hybrid นั่นเอง คันนี้เนี่ยเป็นสุดยอดรถครอบครัวนะคะ สุดหรูจากค่าย Mercedes-Benz เลยเนาะแล้วเขาเป็นรถที่ไมล์น้อยมาก รวมถึงที่นี่กลุ่มของรถพรีเมียมทั้งหลายเนี่ยนะคะ ก็ยังมีทั้ง Mercedes-Benz Service Plus นะคะ เหลืออยู่แบบล้นๆเลยทีเดียวนะคะ ถัดมาค่ะ BMW X1 นะคะสำหรับ X1 เนี่ยเราก็มีกันหลายคันนะคะ ทั้ง 18D 20D นะคะ X-Line ต่างๆ มีหลายคันเลยนะคะแล้วก็ยังมีตัว VSI เหลือด้วยนะคะ และถัดมาค่ะ GLA GLA นี่ก็เป็นกลุ่มแบบว่ารถ SUV เหมือนกันนะคะ แต่ว่า body จะ coupe ๆนิดนึงนะคะ สวยสปอร์ตกระทัดรัดในราคาเริ่มต้นที่ 1 ล้านต้นๆเท่านั้นค่ะ และค่ะเจ้าสีขาวคันนี้นะคะ มีความแบบว่าสวยสปอร์ตเรียบหรูนะคะ นี่เข้ามาใหม่เลยนะคะกับ E250 นั่นเอง เป็นทรง coupe นะคะ สวยมากนะคะ พร้อมกับมีซันรูฟด้านบนอีกด้วยนะคะ รวมถึงคันข้างๆเนาะ E200 ค่ะนะคะรถ E Coupe เหมือนกันนะคะ รถแบบว่า E Class ในสไตล์สปอร์ตนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นแค่ล้านต้นๆเท่านั้นค่ะ รวมถึง CLA นะคะ CLA อันนี้จะแบบว่าเหมาะกับคนรุ่นใหม่นิดนึงนะคะ ก็ body เขาเนี่ยจะค่อนข้างเรียกได้ว่าเน้นความสปอร์ตนะคะ เรียบหรูมีความแบบโฉบเฉี่ยวนะ แต่ความกว้างขวางก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ราคาเริ่มต้นนะคะล้านต้นๆเช่นกันค่ะ และสำคัญถัดมานะคะสีเทาคันนี้นะคะ คันสุดท้ายนะสำหรับกลุ่มของเรียกได้ว่ารถพรีเมียมนะคะที่นี่นั่นก็คือ CLA นะคะ CLA 250 เนาะก็แต่ละคันนะจะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันไปนะคะ อย่างรถสไตล์แบบว่ารถครอบครัวนะคะ SUV แบบนี้ก็จะไปได้ความแบบว่ารถอรรถประโยชน์เนาะสะดวกในเรื่องของการใช้งานความกว้างขวางและฟีเจอร์ที่หรูหราจัดเต็มนั่นเองค่ะนะแต่พอเป็นรถสไตล์แบบว่า E-Class นะคะ coupe แบบนี้เนี่ยเสน่ห์ของเขาเลยคือความกว้างนะคะ ความกว้างความที่ฟีเจอร์เนี่ยได้ feel แบบว่าหรูหราพรีเมียมเหมือนขับ S-Class เลย แต่ว่า body ของเขาจะเห็นไหมว่ามันเป็น coupe เนาะสวยสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนั่นเองค่ะ แล้วก็กลุ่มรถของ CLA เนี่ยนะคะเสน่ห์ของเขาก็จะเป็นในเรื่องของความที่ราคาที่มันจับต้องได้ง่ายกว่าเนาะราคาเบากว่า แล้วก็เป็นรถที่ฟีเจอร์เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าจัดเต็มในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าความสปอร์ตเนี่ยจะเหนือระดับมากนะคะ ชอบในความสปอร์ต แล้วก็จะเหมาะกับคนรุ่นใหม่ๆด้วยนะคะ จะเป็นแบบว่าสไตล์บุคลิกที่เหมาะกับคนรุ่นใหม่เนาะก็จะเป็นเจ้ากลุ่มของ CLA เลยค่ะ และนะคะก็ยังมีให้คุณเลือกนะคะ ทางด้านหลังนี้อีกมากกว่า 300 คันเลยค่ะนะคะที่ AT คัดเกรดมาฝากนั่นเองไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวนะคะ รถบ้าน รถกระบะ รถใช้งานต่างๆนะคะ บอกเลยว่าครบทุกรุ่นจริงๆนะคะ และที่สำคัญเลยราคาสุดพิเศษนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นนะคะ ที่จัดเต็มมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกรถ0 บาท ดอกเบี้ย 0%นะคะ ฟรีดาวน์และที่สำคัญเลยค่ะนะคะ รับประกันซ่อมศูนย์ถึง 2 ปีหรือ 70,000 กิโลเมตรนั่นเองค่ะ และทางด้านหลังนะคะ นี่เลยรถไซส์ city car เครื่อง 1.5 ไม่ว่าจะเป็นตัว Vios City นะคะ หรือแม้กระทั่งด้านนี้นะคะ กลุ่มไซส์รถครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้า CHR HRV นะคะ CRV ค่ะนะคะ หรือว่านี่น้องเล็กนะคะ เจ้าแจ๊สนั่นเองนะคะ ซึ่งแจ๊สนี่เป็นอีกหนึ่งคันที่หายากมากเลยนะ พร้อมกับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยคือสวยมากนะคะ แล้วก็รถปีที่ค่อนข้างใหม่ด้วย และต่อมาค่ะ รถ Eco Car แบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้า Mazda 2 อย่างคันนี้เนี่ยเป็นตัว Elegant ผ่อนเริ่มต้นแค่ 4,000 บาทค่ะ แล้วก็มี Mazda 2 ให้เลือกอีกหลายคันมากนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Hatchback หรือว่าตัวซีดานนะคะ และด้านนี้ค่ะรถครอบครัว เป็นรถไซส์ MPV ด้วยนะ น่าสนใจมากเพราะว่ารถครอบครัวของที่นี่นะคะ มีให้เลือกหลายรุ่นมาก ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเซียนต้านะคะ นี่สวยมากเลยราคาเริ่มต้นแค่ 500,000 เท่านั้นนะคะ Xpander ค่ะนะคะ Xpander สวยๆ สีดำกริบ หรือว่าจะเป็นฟีดนะคะ Avanza นะคะ BRV บอกเลยว่าสวยจัดเต็มมากนะคะ และถัดมานะคะรถไซส์ PPV นะ7ที่นั่ง body ใหญ่ๆ กว้างๆ จุกๆ แบบนี้นะคะ นั่นก็คือ Pajero ค่ะนะคะ Everest นอกจากนี้นะคะก็ยังมี Mu X แล้วก็ Fortuner อีกด้วย รวมถึงด้านหลังนะคะรถตู้ที่ฟรีดาวน์นะคะ หาไม่ได้นะ แต่ว่าที่นี่เราจัดให้คุณได้ค่ะ รถตู้คอมพิวเตอร์ 3.0 D4D ฟรีดาวน์ราคาเริ่มต้นที่ 500,000 ต้นๆ เท่านั้นค่ะ หรือว่าจะเป็น Mazda CX-5 นะคะ รถครอบครัวดีไซน์สปอร์ตแถมหรูหราเหนือระดับอีกด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกมากกว่า 2 โซนทางด้านข้างนะคะ ที่เรายังไม่ได้พาไปชม แต่ว่าพี่ๆก็สามารถนะคะ รับชมได้ทั้งผ่านทางออนไลน์ หรือว่าแวะมาชมที่โชว์รูมของเราก็ได้ค่ะ AT Carsale นะคะ เปิดบริการตั้งแต่8โมงครึ่งจนถึง 2 ทุ่มนั่นเองนะคะ และที่สำคัญเลยนะฝากพี่กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่อง YouTube Channel ของเราด้วยนะคะ นอกจากนี้สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะคะ เบอร์โทรหรือว่า Line แอดของเราได้เลยนะคะส่วนวันนี้นะคะต้องขอตัวไปก่อนแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com